ริญธรรมค่ะ ลูกค้า ที่นี่บริษัทพลังบุญนะคะ ที่หน้าร้านนี่คือสินค้ารอส่ง ให้ลูกค้า สำหรับที่ลูกค้า ออนไลน์สั่งสินค้ามานะคะ เราก็จะจัดสินค้าให้ มีการโอนเงิน สินค้าก็จะพร้อมส่งลูกค้าที่หน้าร้านนะคะ ลูกค้าที่โอนเงินแล้วนะคะ
คนที่เคยรู
สามารถมารับสินค้าก่อนสี่โมงเย็นวันต่อวันนะคะ
้จัก คนที่เคยทักทาย บัดนี้เจ้ามาจางหาย เหลือไว้แค่ความทรงจำแม้วันคืนเนิ่นนาน
คือเราก็พร้อมส่งลูกค้าที่หน้าร้านนะคะมาถึงนะคะ ลูกค้าโทรเรียก
ถึงผ่านมาหลายป
โทรเรียก รับสินี ค้าได้นะคะ ที่เบอร์โทรนี้นะคะ
แต่ว่าตัวฉัน
เชิญค่ะ
นี้ ยังจดยังจำเสมอ
มาถึงก็โทรได้เลยนะคะยินดีบริการค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งนะคะ
ไม่
หกแปดสอง หนึ่งสามสามห้านะคะ
ค่ะ สำหรับหน้าร้านค่ะ
บาดนี
ขอบคุณนะคะ
้เธออยู่แห่งไหน รู้บ้างหรือไม่
เดี๋ยวดูบรรยากาศพาไปดูบรรยากาศในร้านนะคะ
ใครเขาเป็นห
พาไปดูบรร่ยากาศในร้านนิดนึงนะคะ
วง อย่าอยู่เล ยนะเมืองหลวง
เจ้าหน้าที่นะคะ เนื่องจากว่าร้านเราหยุดไปหลายวัน
คนหลอกล
เป็นไงคะน้องนก
กลับอีสานบ้านเรา
ลูกค้าคะอย่าบอกว่ารอหน่อยนะคะตอนนี้ กำลังทำเต็มที่แล้วค่ะได้แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ เนื่องจากว่าร้านเราหยุดหลายวันนะคะ ตอนนี้ออเดอร์ก็จะแบบ เยอะนิดนึง ลูกค้าใจเย็นๆนะคะ คอยนิดนึงนะคะ อย่าไปสั่งหลายที่นะคะ สั่งในไลน์หน้าร้านนะคะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการจัดสินค้าซ้ำซ้อนนะคะ แล้วลูกค้าก็จะคอยนานขึ้น นะคะ ใจเย็นๆคอยนิดนึงค่ะ เนื่องจากร้านเราหยุดหลายวันนะคะ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการทุกท่านเลยนะคะ มีอะไรฝากบอกไหมคะป้าจาก
อ๋อ ฝากบอกเหรอคะ ก็เราก็ช่วงนี้เราก็เห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ ช่วงรัฐบาลล็อกดาวน์เนี่ย เราก็เห็นใจลูกค้าที่ออกจากบ้านไม่ได้ก็สั่งออเดอร์เยอะ
คนที่เคยรู
นะคะในเมื่อออเดอร์มาเยอะเนี่ย
้จัก คนที่เคยทักทาย
อาจจะมี สะดุดช้าหน่อยก็เห็นใจนะ
บัดนี้ก็มาจางหาย
เราก็เห็นใจลูกค้าลูกค้าก็เห็นใจแม่ค้าด้วยนะคะมีเท่านี้ค่ะ
เหลือไว้แค่ความทรงจ
ขอฝากเท่านี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ำแม้วันคืนเนิ่นนาน
พี่เล็กค่ะ ฝากบอกหน่อยนะคะฝากให้กำลังใจลูกค้าหน่อยนะคะ
ถึงผ่านมาหลายปี
ก็ช่วงนี้ลูกค้าต้องใจเย็นๆนะคะเราก็ทำงานเต็มที่อะค่ะ
แต่ว่าตัวฉัน นี้ ยังจดยังจำเสมอ
วันพักวันหยุดเราก็ลงมาทำอะค่ะ ขอบคุณค่ะลูกค้า
ค่ะ
ไม่ลืม
เป็นกำลังใจให้ลูกค้านะคะ ช่วงนี้นะคะ ฟ้าทะลายโจรก็ยังเป็นสินค้า
ป่านนี
ที่เราแบ่งปันนะคะ ได้ท่านละหนึ่งกระปุกเท่านั้นนะคะ
้เธออยู่แห่งไหน
ทานเมื่อที่ท่านป่วยนะคะถ้าไม่ป่วยอย่าเพิ่งทานนะคะ
รู้บ้างหรือไม ใครเขาเป็นห
สินค้าก็ยังพอตัวอื่นก็มีนะคะ ลูกค้าคะ โดยเฉพาะข้าวนะคะ ข้าวก็ยังเป็นสินค้าหลักของเรานะคะ ข้าวจากบ้านลาดจากเครือข่าย ของชาวอโศกนะคะ ข้าวก็ยังเป็นสินค้าที่ขายดีนะคะ ข้าวซ้อมมะลิบ้านลาดนะคะ ข้าวถั่วงานะคะ ยังมีนะคะ ถั่วลิสง ห้าร้อยกรัมนะคะ ถั่วลิสงดิบนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ โดยเฉพาะร้านยานะคะ คุณลมคะ มีอะไรฝากถึงลูกค้าร้านยาบ้างคะ
ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามตามไลน์ของพลังบุญนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดส่ง หน้าร้านให้ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอาไว้โอกาส เจอกันตอนที่เปิดร้านนะคะ
ค่ะคิดถึงคุณลมมากเลย คุณลมฝากอะไรบอกให้กำลังใจ เอ่อลูกค้าหน่อย
ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะลม